ผมนะ Darkmaster TV นะ ก็วันนี้นั่นแหละ วันที่สองนะครับ ก็ เอิ่มจะพาทุกคนมาดู ไอ ดี นะครับเนาะ ก็ ไอ ดี เนี่ย ถ้าใครเล่นวันแรกๆเว้ย แล้วก็ซื้อ เอิ่ม แพ็คนะครับ หมดภายใน หนึ่งวัน ก็คือแพ็คหมดหนึ่งวัน ไอ้แพ็คพลังงานหมดหนึ่งวันเป็นยังไง เป็นแบบนี้ครับ คือซื้อประมาณเกือบสิบกว่ารอบครับ เอิ่ม ตั้งแต่ยี่สิบห้า เอิ่ม ห้าสิบ เก้าสิบ ร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยแปดสิบ ไม่ เออ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยแปดสิบ ผมจำไม่ได้เลย ประมาณ ประมาณนี้แหละ ก็หลายรอบอยู่ ใครซื้อหมดประมาณรอบหนึ่งครับ แล้วก็ อ่า เรียกว่ายังไง ใครซื้อหมดประมาณรอบหนึ่งครับ ทุกคนก็จะเวลประมาณ สามสิบสี่ นี่แหละครับ นะ ประมาณนั้น ทุกคนก็จะเวลประมาณ สามสิบสี่ นะครับ เพราะว่ามัน ผมรอนานเลย เพราะว่าประเด็นคือวันแรกผมไม่ได้ซื้อแพ็คอันนี้นะครับ เออ ไม่ได้ซื้อไอ้แพ็คพลังงานหมดนะ มันก็เลยไม่เวลสามสิบสี่ แต่ว่าใครอยากจะล่าดาบ สามสิบสาม ก็พอครับ ใช้ได้ แต่ว่าการที่ สามสิบสี่ เร็วกว่าคนอื่นวันหนึ่งนะครับ ทุกคนทำให้พลังขึ้นเยอะมากนะ อ่ะ ก็ดูพลังหน่อยละกันนะครับ ก็ top สาม เนาะ ให้ไอ้คนเนี้ยเขามาวันนี้เว้ย ซึ่งเป็นตอนเช้า ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเติมกรอบหมู กรอบหมูได้ราคาเท่าไหร่ กี่เยน อ่ะ กดเลื่อนล่างสุดแล้วเป็นกรอบหมู เขาเติมกรอบหมูตั้งแต่แต่แรกครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นเยนครับ ก็กี่บาทเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้แล้วกัน เพราะผมไม่ได้คิดตอนเนี้ย เออ แต่คือหลายบาทมากครับ เออ คนญี่ปุ่นนี่ อืม เขาเติมเยอะจริงๆครับทุกคน คือ คือเขาพลังแบบเวลตะ เวลต่างจากเรานะ เออ แต่ว่าเขาแบบ อืม พลังแม่งเยอะกว่าเราอีกอะ ปู่เซลแฟงสี่ดาวนะครับเนาะ ขนาดเขาอัพตัวละครไม่สุดด้วยนะ เออ ถ้าเขาสุดกว่านี้ผมว่าเขาไงเขาก็แบบ เอ่อ นำคนนี้ได้ แต่คนนี้ผมไม่รู้อยู่ดีเขาก็แบบนำขึ้นมานะ สงสัยเขาเติมเอาเกโลมั้ง แล้วก็ อ้าว เติมเอาเกโลนะครับ ผม ผมลองสู้แล้ว ผมสู้ไม่ได้นะ เออ อ่ะ ผมสู้ อ่ะ ถ้าแบงผมฆ่าได้นะครับ ก็คือชนะ เอา แต่แบงเขาเร็วกว่าว่ะ โอ้ ตายหมดเลย หมัดหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ อ่ะ ตุ่ม มีคนรอดหลายตัวเลย สู้ไม่ได้ครับ ถ้ารอดเยอะขนาดเนี้ย ผมมันอึดไง เออ แต่มันไม่ damage อ่ะ ก็อันดับสามนะครับเนาะ คนอื่นก็ คนนี้ก็เก่ง คนนี้แม่งก็เติมโคตรเยอะเลยนะ ส่วนผมก็โนเติมสักกะบาท เพราะว่าบอมมี่ตั้งนะครับเนาะ ก็อันดับผ่านด่านก็แปดนะครับเนาะ อันดับแปด ก็คือเวลช้าคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อเมื่อวานนะครับเนาะ ซื้อแค่วันนี้มันก็เลยต้องรอนะครับ อันดับพลังอันดับหกครับทุกคนประมาณนี้นะ เอิ่มอันดับพลังครับทุกคน เอ่ออันดับพลังตัวละครเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเรามีของทองครับก็จะขึ้นได้นะครับเนาะแต่ว่าประเด็นคือตัวผมเองเนี่ยทุกคนใส่ ความเร็วให้ปู่เนี่ย ชิ้นหนึ่งครับมันก็เลย เอิ่มช้านะเออส่วนเสื้อนี่ก็เป็นสีเขียวนะครับเนาะประมาณนั้น ชุดเท่าอย่างนี้ผมเอาออกแล้วก็ใส่อันนี้แทนน่าจะเพิ่มบวกเยอะอยู่นะครับเนาะ มันมันขึ้นปะอ่ะมันขอเช็คก่อน นี่ ก็ก็ขึ้นมาจากจาก เจ็ดเออจากเจ็ดขึ้นมานิดนึงอ่ะอย่าไปสนใจเลยเอาเป็นว่า นี่ใส่ เซตนี้ปึ๊บ ผมพยายามให้วัคซีนผมรอดนะเพราะเพราะเลือดมันอึดไหมไม่เลือดสี่หมื่นหนึ่งนะครับเนาะบางมากครับส่วนปู่ชุดเดียวตายตลอดผมอยากให้มันยืนได้สักรอบหนึ่งเพื่อเป็นตัวช่วยตีนะครับเนาะประมาณนั้นกิวก็อันดับหนึ่งนะครับเนาะผมเป็นผู้กล้ากิวนะก็เป็นอยู่คนเดียวเนี่ยเออผู้กล้ากิวเนี่ยเออ ประมาณนั้นเนาะ ใครเป็นคนไทยเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วพลังตามเกณฑ์ที่หัวกิวเขาวางไว้ก็เข้ามาได้ครับเนาะผม ผมรับหมดอะเออ ถ้ากิวยังไม่เต็มนะแต่ แต่ถ้าเกิดพลังใครแบบ ไม่ถึงหกหมื่นนี่ผมพยายามไล่เตะออกนะเออคนไหนไม่ on ก็ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไล่เตะออก ผมเตะคนไม่ได้นะแต่ผมถามเขาก่อนผมเตะได้ไหมแต่ตอนนี้คือผมเตะไม่ได้นะ ก็ คนนี้ก็อยู่กิวเรานะครับเนาะ ไม่รู้เป็นคนไทยเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าใช่คนไทยนะคนไทยจะรวยขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะเออส่วนคนนี้ก็ คนจีนนะเออไม่รู้มันมาเซิร์ฟญี่ปุ่นได้ยังไง ก็ประมาณนั้น อันดับ พี วี พี ผมครับ ก็อันดับยี่สิบเจ็ดนะโดนตีตกไหมเนี่ย เฮ้ย คนนี้มันตีผมตกได้ไงอ๋อเวลเขานำนะอ่ะผมไปตีเขาคืนแล้วกันนะ ผมหากัน เอิ่มสู้ใครดีเนี่ย ไม่มีคนให้สู้เลยอ่ะ อืม บางโอ้โหส่วนใหญ่ผมสู้ไม่ได้นะผมอึดอ่ะเออ ผมก็เลยสู้ไม่ค่อยใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ คนนี้แล้วกันพลังต่างจากผมขนาดเนี้ยอ่ะ สักทีนึงแล้วกันนะอ่ะขึ้นมาสี่อันดับ เรามาสู้เขาเลยดีกว่านะผมเปิดก่อนนะครับเนาะปู่ผมเปิดก่อน ปู่ผมเปิดก่อนนะครับเนาะ ความเร็วโอเคผมเร็วกว่านะผมต่อยครับบึ้มหายแถวหลังหายหมดเลยนะเขาโจมตีสวนกลับมาถ้าวัคซีนผมรอดก็คือเก็บงานได้นะ เออ ตีมาเลยปุ๊บแถวหน้าผมตายหมดเลยนะ skill ปุ๊บเหลือ เอ่มดักชายตัวเดียวนะเออโดดมาเลยตูม เกิดไปโก้คัน ผมต่อยนะ หมัดใส่น้ำทลายหินตูม ก็เท่เท่มาก ก็ขึ้นมาหนึ่งอันดับนะ อุ๊ยอีกหนึ่งอันก็ได้กล่องอะ คนนี้สู้ได้ไหมเนี่ย เอิ่ม ล่าสุดผมเพิ่งแพ้เขาไปนะอ่ะแต่ลองดูแล้วกันนะหกสิบเพชรจัดไป แพ้ก็แพ้ครับชนะก็ชนะเนาะไม่ต้องสีนะครับเนาะ ผมเปิดก่อนหมดเลยเนี่ยทุกคนผมเร็วมากนะ ปู่ผมเร็วมาก ผมเองผมก็อัด ความเร็วล้วนนะหมัดเดียวปุ่มหายหมดเลยนะเออเมื่อกี้เขาชนะผมได้ยังไงวะน่ะ เขาต่อยสวนกลับมา อ๋อเขา buff skill ไอ้เขาได้ buff ก่อนเขาตายวะมูเมงเขาเนี่ย เออมาเลยมาเจอหมัดผมหมัดซุยคางใส่เข่งตูม ชนะเลย top สิบสามป่ะ เอิมก็เอาแค่นี้แหละเพราะ ยังไงพรุ่งนี้มันก็รีรีรันประลองละอ่ะประมาณนั้น เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าอีกฝั่งเขาจะให้ผมได้ไงตอนตอนแรกคือตอนนี้ตัวละครผมมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่อีกอย่างนะครับทุกคนเหรียญสายพลังผมเนี่ยแม่งมีโคตรเยอะเลย เนี่ยมีเยอะมากผมแบบ ผมซื้อไปหกสิบเพชรอะเออแล้วดูดิสามสิบเจ็ดอันมันเอาตัวละครขึ้นสองดาวเลยนะผมเลย เอิ่มฟูบุกินะครับเนาะฟูบุกิหรือทัตสึมากิเนี่ยผมก็ จะยัดเข้าทีมแทนมูเมงเลยนะเพราะมูเมงนี่ มันเป็นมันเป็นทริควิธีการเอิ่มเพิ่มพลังของผมในอดีตนะเออใครดูคลิปผมช่วงหลังแรกๆเนี่ยผมจะสอนด้วยว่าอย่าเอามูเมงเข้าทีมเพราะว่าตัวมันพลังน้อยนะครับเนาะอัพง่ายไหมไม่ง่ายครับเพราะมันเป็นเหรียญเอ่อเป็นตาตาเฉพาะ ตาเนี่ยสีขาวๆเนี่ยมันอันนี้มันหายากนะครับเนาะผมก็เลยคิดว่ามูเมงเนี่ย คือไม่ควรเอาเข้าทีมคือผมไปนั่งดูคลิปตัวเองในอดีตนะครับเนาะตัวเองในอดีตก็บอกประมาณนั้นผมก็เชื่อตัวเองในอดีตนะครับเนาะ อันนี้เอาไปอันนี้แล้วกันนะ ปึ๊บโอเคมันหนึ่งใบโอเค นะมันเป็นวิธีตัวเองในอดีตนะถ้าผมคิดว่าผมจะเติมฟูบุกิเนี่ยก็น่าจะเติมเออเพราะว่ามันสำคัญอยู่แหละแต่ผมขอหาวิธีเติมเองก่อนประมาณนั้น คือถ้าเติมเติมผ่านร้านเนี่ยมันประมาณห้าสิบบาทเว้ยแต่ถ้าเกิดเราเติมโดยการ มุดเอ่อมุดแบบโปรไฟล์อะไปเติมเองอะมันจะถูกกว่าอันนี้ผมบอกเลยนะเออใครทำเป็นก็ทำเป็นส่วนตัวผมคือทำไม่เป็นแต่ผมรู้วิธีอ่ะก็บอกไว้นั้น อ่ะก็เดี๋ยวไปดูพวก ตัวละครแล้วกันครับเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยครับทุกคนมีพูริพิซเนอร์ที่ผมสุ่มได้ตอนเช้าเพราะวันนี้ไอ้คิงมันมา คิงมันมาบ้านครับ นี่คิง เอิ่มอวยพรจากคิงคิงมันมานะก็เลยได้ เอิ่ม buff S เอส อาร์ นะครับเนาะก็ผมส่วนใหญ่จะตัวเหลืองนะซับพูริพิซเนอร์เนี่ยคือผมไม่ได้อยากได้หรอกเพราะว่าหมัดตัวหมัดผมเยอะละมีทั้งปู่ซิลแฟงหมูเมงไรเดอร์แล้วก็ บิสคิงครับ สำหรับวิธีการอัพตัวละครนะ มีสูตรของ ผมกับสูตรของจานเจมไม่ทุกคนรู้จักไหมแต่ว่าเป็นสายฟรีอันดับหนึ่งนะคือการอัพตัวละครเอ่อหมัดสองพลังสองเทคนิคสองอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเพื่อมันเท่ากันทั้งหมดใช่ปะวิธีนี้พลังไวจริงแต่ผมว่าการที่แบ่งฮีโร่กับปีศาจด้วยนี่ก็สำคัญนะครับเนาะเออผมแนะนำให้เอาสองอย่างนี้รวมกันมันทำให้เอ่อทีมเราใช้ง่ายขึ้นครับเช่นเนี่ยครับทุกคนทีมนี้สมดุลไหมไม่สมดุลครับเนื่องจากหมัดเยอะเกินนะทำให้พวกของหมัดเนี่ยมันแบบกระจายกันนะทุกคนนะทำให้ของพวกแบบหมัดเนี่ยมันกระจายกันทำให้แบบพลังเราขึ้นค่อนข้างช้านะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นเอ่มสายพลังอีกตัวนึงเนี่ยปุ๊บอ่ะเป็นสอง สองแบบนี้ทำให้ของสายพลังเนี่ยมันจะแชร์กันแล้วก็ของสายหมัดมันจะแชร์กันสองแค่สองตัวไงแต่ถ้าเกิดเรายัดหมัดสามตัวเลยมันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆทุกคนทำให้แบบพลังช้านะครับเนาะอันนี้ผมอัพได้อยู่นะเนี่ยกดซื้อไปเลยเวลสามสิบสี่แล้วนะก็พลังขึ้นนิดนึงก็อัพไปนิดนึงแล้วกันนะทุกคนก็ดูเลยว่าส่วนใหญ่ผมก็อัพห้าหกตลอดนะมีแค่บางตัวที่สี่อ่ะตัวนี้สี่ สี่เพราะว่าไอ้นี้มันหมดผมกดอัพให้พวกนี้หมดแล้วดูดิหกหมดเลยเออแต่ส่วนตัวนี้ผมอัพน้อยนะก็ตาเฉพาะครับอ่ะพวกดาวตรงนี้ผมก็มีสองดาวทั้งปู่ปู่ผมสองดาวหมดเลยทั้งเอ่อตาเฉพาะแล้วก็อาวุธเฉพาะนะครับเนาะอาวุธเฉพาะวัคซีนผมก็หนึ่งดาวแล้วก็ตาเฉพาะผมสองดาวที่เหลือก็ไม่มีดาวส่วนเลเวลก็สาม สามสิบอันนี้สามสิบเอ็ด สามสิบแล้วก็สามสิบผมไม่รู้จะอัพไว้ทำไมนะเออ damage เนี่ยแต่ประเด็นก็คือมันมันเหลือเฟือจัดอะมันได้จากกิจกรรมอะอืมส่วนของทองผมก็เหมือนเดิมนะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดนะครับเนาะของสีฟ้าก็สองนี่สองเหมือนเดิมแล้วก็สีส้มหนึ่งผมแนะนำนะใครใครเล่นแรกๆก็เติมของทองเอาก็ได้พลังมันเด้งนะครับเนาะใครโชคดีก็ได้เป็นเอ่อพวกโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี เอ พี เปอร์เซ็นต์ให้โจมตีก็คือมันเยอะเนาะไปไปดู figure ผมต่อเลยสังเกตตัวละคร เอส อาร์ ผมจะน้อยนะครับเนาะก็นี่ครับทุกคนน้อยอ่ะเฮ้ยอัพ อาร์ ชแลชได้อัพไปเลยแค่นี้พลังผมก็ขึ้นนิดนึงแล้วนะตบปึ่มเบิ่มขึ้นมาสี่ร้อยตรงเนี้ยผมแนะนำทุกคนใครใครอัพ figure ได้อัพนะครับเนาะเหมาะกับการเอาแบบพวกของเนี่ยไปทุ่มนะเพราะเนื่องจากตรงได้พลังเยอะมากๆครับในช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆที่ว่าก็คือมันยันหกเจ็ดอะเออผมจำไม่ได้แล้วเนื่องจากผมไม่ได้เล่น One Punch Man นานก็คือตรงเนี้ยมันจะบวกพลังไปเรื่อยๆเว้ยทุกคนช่วงหลังๆมันจะเป็นพวกตัวตัวดำอะไรอย่างเงี้ยตัว เอส เอส อาร์ ที่หายากๆอ่ะเออมันก็จะแบบไม่ค่อยขึ้นแล้วช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้สำคัญนะเพราะว่า นี่ ตัวพวกนี้มันหาค่อนข้างง่ายและเศษมันง่ายนะครับเนาะอีกอย่างนะทุกคนเซิร์ฟที่ผมเล่นปัจจุบันมันมีคูณสองเหรียญตานะครับเนาะก็ทำให้เราพลังขึ้นง่ายเออประมาณนั้นแล้วก็ ถ้าได้ฟุกเกเกาไม่แน่ก็ตัวหมัดนี้มาก็จะเพิ่มสี่ร้อย สี่ร้อยแล้วก็สี่ร้อยมันจะกลายเป็นประมาณ พันสองร้อย นะครับเนาะสี่ร้อย บวกกันสามครั้งก็ พันสองร้อย ประมาณนั้น ก็พวกนี้ก็เนี่ยเนี่ยรวมอีกสองอันก็เป็นแปดร้อยเนาะมันเพิ่มเยอะครับทุกคน ยิ่งตรงนี้ทุกคนสายเทคนิคผมมีเยอะมากๆครับเนาะผมยัดให้เจนอสเลยเออแล้วมันมีเยอะมากๆอ่ะอัพให้แม็กไซฟ้าได้ก็ยังเหลือเฟือผมพูดเลยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เนี่ยทุกคนถ้าผมได้แม็กไซฟ้ากับฟูเคเกามาก็จะแบ่งพวก ตาเฉพาะของเจนอสไปให้กับเอ่อสองตัวนี้นะผมพูดตัวนี้ไอ มันเรียกว่าอะไรนะตาตาเนี่ยมันเยอะมากเจนอสเออประมาณนั้น เออสำหรับคลิปนี้ผมก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่ามีอะไรให้ดูแล้วส่วนด่านผมก็ ไม่สนใจก็ได้นะทุกคนผมก็ผ่านครบแล้วนะเออประมาณนั้นนะก็ เออลืมให้ดูฮีโร่เอพิศาจเลยอะฮีโร่เอพิศาจ ก็ ครบนะครับเนาะ ทันสำหรับล่าดาบ เดี๋ยวคลิปนานเกิน แล้วก็ด่านนี้นะผมดันโง่เอาจีนน้อยไว้ด้านหน้าครับทุกคนมันเลยไม่มีคอใช้พอเดิมทีแล้วก็คือปีศาจผมก็ไม่มีคอ ฮีโร่ผมก็มีแค่คอเจนอนนั่นแหละ บาบาคุซันก็ยังไม่ได้ครับทุกคนขาดอีกเยอะเลยนะเออกันนั้นก็เจอกันครับบ๊ายบาย